ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆตัวหนึ่งนะครับ มาทำการแนะนำให้กับทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นเครื่องยิงตะปูแรงดันสูงนะครับ ยี่ห้อ Richard Smith นะครับรุ่น LG 7301 นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่เราสั่งชุดนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับ หลังจากที่เราเปิดกล่องออกมาแบบนี้นะครับ ข้างในเนี่ยจะมีใบแบบนี้อยู่ทั้งหมด 3 ใบด้วยกันนะครับ ใบนี้นะครับจะเป็นคู่มือในการประกอบ และก็ใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ หรือว่า ข้อมูลในการติดต่อเจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นใบรับประกันนะครับ ให้เราทำการเก็บใบนี้ไว้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ารับประกันนานถึง 1 ปีนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ ใบนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือในการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถัดมานะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีมาหลายชิ้นด้วยกันนะครับ ชิ้นแรกของเรานะครับ ชิ้นนี้ฮะจะเป็นแว่นตาใสนะครับ เวลาเราทำงานหรือว่าใช้งานเครื่องยิงตะปูเนี่ยเราควรใส่แว่นตาทุกครั้งนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นจุกสำหรับอุดหูนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ ก็ให้เราอุดหูไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเครื่องเนี่ยถือว่ามีเสียงพอสมควรนะฮะถัดมานะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดเข็มแทงชนวนหรือว่าอะไหล่ในการแกะซ่อมเครื่องเจ้าตัวยิงตะปูนั่นเองนะครับถัดมานะครับ ชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับ เวลาเราใช้งานเครื่องเนี่ยก่อนการนะครับ มันหยอดน้ำมันด้วยนะครับ ตรงส่วนปลายนะครับ ก็จะมีรูสำหรับ หยอดน้ำมันนะครับ อีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ กล่องนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องดอกตะปูตรง 100 ตัวด้วยกันนะครับ ถ้าเราสั่งชุดนี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะแถมมาให้เรา 100 ตัว หรือว่า 1 กล่องแบบนี้นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเรากันสักนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าจะตัวเครื่องยิงนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับทำจากโลหะด้ามเนี่ยเป็นยางแบบนี้นะครับ เป็นยางกันลื่นแบบนี้เลยนะฮะเจ้าตัวเครื่องยิงนะครับ บอกเลยว่าเล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาง่ายจับถนัดมือนะฮะและข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเวลาเราเจาะหรือว่าเวลาเรายิงเนี่ยจะไม่มีฝุ่นนะครับ แล้วเวลาเราเจาะเราไม่ต้องเสียเวลาใช้ดอกสว่านเจาะนำไม่ต้องฝังพุกให้ยุ่งยากนะครับ คือยิงแล้วฝังไปเลยนะฮะซึ่งเจ้าตัวเครื่องยิงนะครับ เราสามารถถอดประกอบทั้งข้างหน้าข้างหลังเองได้เลยนะครับ เพราะว่ากลไกในการทำงานของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อะไหล่เนี่ยไม่ค่อยเยอะนะฮะหลังจากที่เรารู้รายละเอียดคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการทดลองใช้งานจริงให้ดูกันเลยนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็มีดอกเจาะอีกหลายตัวด้วยกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแคมยึดท่อนะครับ มีตั้งแต่ 16 มิลนะครับ 20 มิล แล้วก็ 25 มิลนะฮะ ตัวสุดท้ายของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเจาะยึดห้อยสิ่งของนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูเลยเนาะ วิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ให้เราทำการนำดอกเจาะดอกยึดที่เราต้องการนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการ กดยึดกับผนังหรือว่าผนังไม้หรือว่าจุดที่เราต้องการยึดนะครับ กดยึดไปแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราทำการออกแรงแล้วก็กดไปหนึ่งทีนะครับ หลังจากที่เรากดยิงเสร็จแล้วนะครับ วิธีในการเอาปลอกตะปูออกนะครับ ก็เราทำการกดเข้าหาแบบนี้นะครับ เจ้าตัวปลอกตะปูนะครับ ก็จะดันตัวออกมาแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาทดลองนะครับ ยิงกับไม้ดูก่อนนะครับ ผมจะใช้ดอกสำหรับห้อยของนะฮะ ก็ทำการกดแนบชิ้นงานแบบนี้นะครับ จากนั้นนะฮะก็กดยิงไปเลยฮะ สังเกตดูนะครับ มันเข้าง่ายมากเลยนะฮะก็หลังจากที่เรายิงเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการนำค้อนนะครับมาทำการเคาะปลอกตะปูออกนะฮะเดี๋ยวเรามาทดลองกับผนังปูนดูบ้างนะครับ เป็นแคมยึดท่อสี่หุ่นนะฮะ สังเกตดูนะครับ ผนังปูนนะครับ ก็เข้าง่ายมากนะครับทดลองถัดมานะครับ ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแคมยึดท่ออีกเช่นเคยนะครับ มาลองกันเลยฮะ ยิงไปแล้วนะครับ หลังจากที่เรายิงออกมาแล้วนะครับ สังเกตได้ว่ารู้สึกว่าพื้นกระเบื้องนะครับ จะมีรอยร้าวนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าอาจจะไม่เหมาะสมในการยิงพื้นกระเบื้องแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูผนังปูนแบบนี้กันนะครับ ว่ามันจะเจาะเข้าง่ายไหมนะฮะ ผมจะใช้เป็นดอกห้อยสิ่งของอีกเช่นเคยนะครับ สังเกตได้ว่ามันยิงเข้าง่ายมากเลยนะฮะ การทดลองยิงขั้นสุดท้ายนะครับ ผมจะใช้เป็นเหล็กหนาขนาด 2.3 มิลนะครับ ผมจะทำการยึดเข้ากับไม้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจาะเหล็กแล้วสามารถยึดกับไม้แบบนี้ได้ไหมนะฮะ ส่วนตะปูนะครับ ผมจะใช้เป็นตะปูตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูฮะ ย้ำก่อนนะครับว่าเหล็กชิ้นนี้เนี่ยมีความหนาอยู่ที่ 2.3 มิลนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างหนาพอสมควรนะฮะ สังเกตได้ว่ามันยิงเข้าง่ายมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมแถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับ การทดลองนี้นะครับ บอกเลยว่าเหล็กชิ้นนี้เนี่ยมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 8 มิลนะครับ เกือบ 1 เซนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเจ้าตัวเครื่องยิงเนี่ยมันจะสามารถยิงทะลุไปได้ไหมนะครับ ปรากฏว่าเหล็กหนา 8 มิลยิงไม่เข้านะครับ ผมคาดว่ามันอาจจะหนาไปนะครับ แต่สังเกตได้ว่าหลังจากที่ผมกดยิงไปแล้วนะครับ มันจะมีรูเปิดเครื่องตรงนี้นะครับ ผมคาดว่ามันน่าจะเข้าไปประมาณสัก 2 มิลได้นะครับ หลังจากที่ผมทดลองใช้งานแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะครับ สามารถช่วยประหยัดเวลาสำหรับงานของเราได้มากนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจสินค้าชิ้นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีลิงก์นะครับสำหรับช็อปสินค้าชิ้นนี้นะครับ วางไว้ที่ใต้คำอธิบายกับใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถไปเลือกช็อปเลือกซื้อนะครับ ไปค้นหารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ใครที่ซื้อมาใช้งานกันแล้วมาทดลองกันแล้วนะครับ ก็มาแบ่งปันมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ในคลิปนี้เลยนะครับ ว่าหลังจากที่เราทดลองใช้งานแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงคุ้มค่าไหมนะครับ